ต้นที่เรา ต้นต่อยอดของต้นตอออกนะครับ ให้เหลือแต่ ยอดของต้น พันธุ์ของเรานะครับ แบบนี้นะครับ นี่เราตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะ พามาติดตามผลนะครับ การขยายพันธุ์น้อยหน่าด้วยการฝากยอดนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองสัปดาห์แล้วนะครับ เรามาติดตามดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่เป็น น้อยหน่าที่เราเอามาฝากยอดไว้นะครับ เป็น สายพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ มาฝากไว้ที่ยอดต้นพันธุ์พื้นเมือง ที่เราเอา ต้นกล้ามาเพาะมาปลูกเป็นต้นตอไว้ก่อนนะครับ ปลูกลงดินไว้ก่อน อที่เห็นด้านนอกเราจะเห็นว่า ยอดเขายังเขียวอยู่นะครับ แสดงว่า เขาไม่ตายละ ต้นยอดพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูกันนะครับ เราแกะดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะครับ จะเห็นว่ายอดพันธุ์ของเรายังเขียวอยู่นะครับ ดูที่ตาเขา ครับ โอเค ลักษณะของตาก็ ยังไม่ ต้นนี้ยังไม่ ไม่แตกออกมานะครับ เป็นตาดำๆอยู่ อันนี้เดี๋ยวเราลอง ตัด แล้วก็ ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับดูที่ว่า เขาจะแตกออกตาออกมาได้ไหมนะครับ เราก็จะตัดต้นตอ ให้เป็นลักษณะ ให้ยอดเขาหายไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะพัน พาราฟิล์มทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับโดยที่เราปล่อยยอดเข้าไว้แล้วครับตอนนี้ ขาดไปแล้ว เราก็จะพันให้แผลเขาแน่นไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ ให้ยอดให้ตาตามตาม ยอดนะครับของต้นพันธุ์นะครับ แตก เป็นต้น เป็นกิ่งเป็นใบออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันนะครับว่า เขาจะเริ่ม แตกตาออกมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราแกะเขาดูก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นว่า เขาจะมีตาปริมๆออกมาตรงนี้นะครับ ยอดเขียวๆเล็กๆ อันนี้ก็คือจะเป็น ตาที่เขาจะแตกยอด เอาเป็นต้นออกมาต่อไป เป็นกิ่งเป็นก้านออกมาต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างอีก นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเร่งเขาให้เขาแตกเร็วขึ้น โดยเราจะตัดต้น ต้นที่เรา ต้นต่อยอดของต้นตอออกนะครับ ให้เหลือแต่ ยอดของต้น พันธุ์ของเรานะครับ แบบนี้นะครับ นี่เราตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำการ พันเขาไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้เขาสนิทแน่นเหมือนเดิม ส่วนตรงยอดนี้ตรงตาเราก็ ข้ามไว้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดู อ่า ก็จะเห็นว่ามียอด ของต้น ยอดพันธุ์เนี่ยแตกเป็นยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราตัด ยอดต้นตอทิ้งไปแล้ว ลักษณะของ ต้นน้อยหน่าก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราแกะ พาราฟิล์มออกแล้วนะครับแล้วเราก็ ทำการตัด ยอดของต้นตอทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลือลักษณะนี้นะครับเป็น ต้นพันธุ์กับ ยอดพันธุ์ที่เราเสียบไว้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีตาปิ่มๆอยู่ตรงนี้นะครับ เขียวเขียวเล็กๆตรงนี้ซึ่งเขาจะแตก ยอดออกมา เป็นกิ่งใหม่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่า หลังจากที่เราตัดยอดต้นตอทิ้งไปแล้วการ เจริญเติบโตของต้นพันธุ์ น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองจะเป็น ลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้เราก็มาติดตามผลการฝากยอด น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ ที่ต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ผ่านไป สี่สัปดาห์นะครับ จากสัปดาห์แรกสองสัปดาห์แรกเรามาทำการ ตัด ต้น ยอด พันธุ์พื้นเมืองออกนะครับ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ ตอนนี้ก็ได้ ผ่านไปสัปดาห์ที่สองหลังจากที่เราตัดยอดออกนะครับ จะเห็นว่า เขาแตก ตามาเป็นยอดใหม่เขียวขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เพื่อแล้วเราก็จะปล่อยเขาให้ เจริญเติบโตต่อไปนะครับในตาที่แตกใหม่เป็นยอดพันธุ์ ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่เติมสุขของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชม การเจริญเติบโตของ น้อยหน่าสายพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสอง ที่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีฝากยอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ